วันนี้พามาดู แปลงทดลองเกษตรผสมผสานครับ ก็คือ การปลูกแบบผสมผสาน มีฝรั่งครับ ปลูกฝรั่ง มะนาว มะละกอ ปลูกผสมไปเลยครับ อันนี้ มันเบอรี่ครับ ตัดกิ่งจากต้นแม่มาปักชำลงไปมันก็แตกยอดขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับ นี่ฝรั่งซื้อมา ปลูกทดลองดูครับ มีพริกด้วยครับ ปลูกผสมไปเลย มะนาว ตะไคร้ กล้วยครับผม ต้นกล้วยนี่ก็ ขุดหน่อ มาปลูกครับ ได้ประมาณ สองสาม วัน นี่มะม่วงครับ มะม่วงซื้อต้นพันธุ์มาจากร้านค้า ร้านค้าพันไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นสลับมาเป็น ฝรั่งครับ กล้วย มะม่วง อันนี้จะเป็น คลองน้ำครับ เป็นคลองไส้ไก่ ใช้รถแมคโครขุดครับ เป็นร่องเป็นร่อง ถม ถม เอ่อ โคน ต้นยางพารา แล้วก็ทำเป็นร่อง แล้วตรงกลางก็จะปลูกต้นไม้ ก็จะแบ่งโซนกันครับ ปลูก มะม่วง ปลูกกล้วย ปลูกไผ่ อะไรพวกนี้ครับ แบ่งเป็นโซนเป็นโซน ที่ขุดเป็นร่องเป็นร่องก็เพราะว่าจะทำเป็นคลองไส้ไก่ ที่ดูใน YouTube แล้วเขาใช้ เอ่อ ผ้ายาง ปูผ้ายางให้น้ำมันขัง แล้วก็กระจายความชุ่มชื้น ให้ทั่วบริเวณครับ ก็ทดลองดูครับผม ปกติที่ตรงนี้เวลาน้ำหลากมาเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะไหลผ่านไปหมดเลย มันจะไม่กักเก็บน้ำไว้เลย เพราะฉะนั้นถ้าทำเป็นหลุมเป็นคลองไส้ไก่ หรือที่เรียกว่าหลุมขนมครก อันนี้อาจจะไม่เป็นหลุมขนมครก อาจจะเป็นแนวยาว เป็น เป็นคลอง ก็ สามารถดักน้ำไว้เก็บความชุ่มชื้น ในพื้นดิน ไม่ให้น้ำมัน วิ่งผ่านทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เราก็ไม่คิดว่าจะเสียพื้นที่หรือที่ดินอะไร มันก็เสียนิดหน่อยไม่ได้เสียอะไรมากครับ กว้างแค่หนึ่งเมตร ที่จริงก็ถ้าปลูกอะไรมันก็ไม่ ไม่ได้ปลูกชิดขนาดนั้นนะครับ ห่างแค่หนึ่งเมตรมันก็ถือว่าเป็นช่องว่างของต้นไม้ ไป เราก็ไม่ได้เสียที่ดินอะไร เพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับ แผ่น แผ่นดิน ให้กับต้นไม้ที่อยู่รอบๆด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูครับว่าปลูกแล้วจะเป็นยังไง น้ำมา น้ำจะขังอยู่หรือไม่ ถ้าน้ำไม่ขังก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยปล่อยไป อย่างน้อยก็ได้น้ำซึมลงไปใต้ดิน ครับ หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็ ใช้ผ้ายางปูอย่างที่เขาทำกัน ใน YouTube นะครับ หรืออาจจะหลายปีผ่านไปน้ำดินมัน อิ่มน้ำมันอิ่มตัวแล้วมันก็คงจะเก็บน้ำได้นะครับ ส่วนแนวนี้ครับแนว เขตแดน ผมก็จะปลูกไม้สัก นี่ครับปลูกไปแล้ว ประมาณ สามสี่ ต้น ก็จะปลูกเป็นแนวยาวไปเลยครับ ปลูกไม้สัก สลับกับพวกไม้ พยุง ไม้แดง อะไรพวกนี้ครับ นี่ไม้แดงต้นเดิมที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ สูงตรงขึ้นไปนู่นเลย นี่คือไม้แดงครับ อันนี้ก็ แนวนี้ก็วางแผนว่าจะปลูกไม้ป่าเหมือนกัน ปลูกให้เป็นแนวตรงไปเป็น ช่วงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ แล้วก็ทำเป็นถนน ทาง ทางเดินทางรถ เดินเล่นทางเดินเล่นอะไรประมาณนี้ โอเคครับผมสวัสดีครับ